เขามาถึงมาจับผมหมอบลงกับพื้นแล้วก็เอาเท้าเหยียบผมเหยียบด้านหลังผม แล้วใส่กุญแจมือขึ้นรถ จะให้ผมรับสารภาพว่าผมชื่อบังลี ว่าผมออกมารับเงินค่ายาเสพติด เราไม่ได้ทำความผิด แต่ตัดสินเราตลอดชีวิต แล้วในระหว่างที่ผมจำคุกเนี่ยผมเสียทั้งพ่อ ยายผมก็เสียต่อ คือเหมือนเขารอไม่ไหวฮะแล้วทางบ้านก็ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาต่อสู้คดีด้วยแล้วส่งเสียผมด้วย ผมสู้ยังศาลฎีกานะฮะ ศาลตัดสินว่าผมไม่ได้ผิดจริง ศาลเลยยกฟ้องครับ
ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยประชาชน มักถูกละเมิดสิทธิ์ใน 4 กรณีนะครับ กรณีแรกก็คือเป็นการป้องกันโดยชอบโดยกฎหมายนะโดยที่เขาไม่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิด กรณีที่2เนี่ยเป็นเรื่องของศาลมีคำพิพากษาแล้วก็ขังเกินนะครับ กรณีที่3เนี่ยก็คือเป็นกรณีที่ว่าศาลตัดสินแล้วเขาพิพากษายกฟ้องว่าเขาไม่ได้กระทำความผิดครับ กรณีที่4ก็เป็นกรณีอื่นๆที่คณะกรรมการเขาเห็นสมควรครับผม กองทุนยุติธรรมก็สามารถช่วยเหลือในเรื่องของการเยียวยาแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของค่าทดแทนตามที่กฎหมายเขากำหนดไว้ครับผม ยกตัวอย่างเช่นคดีของคุณวศินเนี่ยนะครับเขาถูกศาลเนี่ยพิพากษายกฟ้องว่าไม่ได้กระทำความผิดนะครับ ในส่วนอื่นๆเนี่ยของกรมคุ้มครองสิทธิสชงเนี่ยก็ได้จ่ายไปค่าทดแทนการถูกคุมขังในชั้นพิจารณาแล้วนะครับแต่ของกองทุนเนี่ยเราก็จะจ่ายในชั้นพนักงานสอบสวนที่เขาถูกคุมขังระหว่างสอบสวนครับผม
ได้เงินเยียวยามาถามว่าดีใจไหมดีใจมากคือแบบเราเครียดเรื่องหนี้เครียดจนแบบคิดจะฆ่าตัวตายนะพี่ เหมือนมันไม่มีทางออกครับเพราะออกมาก็ทำงานที่ไหนไม่ได้ ผมขอขอบคุณมากเลยครับเรื่องการเยียวยาในครั้งนี้ฮะเพราะอย่างน้อยมันก็ทำให้หนี้ผมมาเหลือน้อยลง ทำให้แม่ผมไม่เครียด คนที่เกิดเหตุแบบผมเนี่ยฮะขอให้มายื่นนะครับได้ไม่ได้ต้องลองดู
ในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ประชาชนสามารถที่จะพึงจับต้องได้นะครับทางกองทุนยุติธรรมเนี่ยพร้อมที่จะช่วยเหลือและก็เยียวยาในเรื่องของสิทธิเสรีภาพและความเป็นธรรมเนี่ยให้กับประชาชนที่มาขอรับความช่วยเหลืออย่างเท่าเทียมกันครับผม